บอกชื่อโรงเรียนคู่แข่งไม่ซ้ำกัน เริ่มโรงเรียนโพธินิมิตรครับ
โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ
โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับ
โรงเรียนปทุมคงคาครับ
โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
โรงเรียนปทุมวิไลครับนนทบุรีวิทยาลัยครับ โรงเรียนกีฬานครนนท์ครับ
โรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ ราชวินิตบางเขนครับอัสสัมชัญธนบุรีครับ
โรงเรียนปากเกร็ดครับ
โรงเรียนอบจชัยนาทครับ
โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมครับ
ช้า ไป
โรงเรียนกีฬานครปฐมครับ
โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ครับ
โรงเรียนวชิราลัยเชียงใหม่ครับ โรงเรียนหอวังนนทบุรีครับ โรงเรียนกีฬากรุงเทพครับ
โรงเรียนอัสสัมชัญธนครับ
สาม
โรงเรียนมัธยมตักสินระยองครับอัสสัมชัญศรีราชาครับ
โรงเรียนหอวังนนท์ครับ
สาม
โรงเรียนวัดฝรั่งเหนือครับ
โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์
โรงเรียนเทศบาลปลายบางครับ
โรงเรียนอบจชัยนาทครับ
โรงเรียนไทรน้อยครับ
โรงเรียนหอวังปทุมครับ โรงเรียนปลายบางครับ โรงเรียนปลายบางครับ
สาม
โรงเรียนเบญจมาครับโรงเรียนอัสสัมชัญระยองครับ
ช้านะ ช้า
โรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์ครับ
โรงเรียนพระแม่มารีสาธรครับ
หมดเวลา
สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี เย้